จริงๆที่เราชวนน้องฮักมาเนี่ย คือมันมีมุมคือเราเราคุยกับภาคธุรกิจภาคหลายภาคส่วนถูกป่ะ
ถูก
แต่โทษนะแม่งแบบเศรษฐกิจมันแย่จริงอ่ะแต่คนที่ที่เห็นฉากหน้าก็คือนักธุรกิจถูกป่ะ
ถูก
แต่คนที่เห็นฉากหลังอ่ะ
คนเนี้ยเขาบอกว่า indicator ที่ดีเนี่ยต้องไปถามทนายความ
เออ
อืม
ผมงงมากว่าทำไม แต่ทำไมในมุมทนายเราทำไมเราถึงพูดว่าเราเป็นตัวตัวบ่งบอกดัชนีชี้วัดเศรษฐกิจได้อะในมุมทนายมองว่าอย่างเออ
เออพี่อยากรู้มากเลย
ก็ถ้าคิดง่ายๆนะครับถามว่างานผมคืองานอะไรงานผมมีสองงานเองงานง่ายๆงานแรกคืองานสร้างนะครับธุรกิจใหม่อยากจะส่งเสริมอยากจะซื้อขายกิจการอยากจะเดินหน้าต่อไปแข็งแรงเข้มแข็งอันนี้คืองานสร้างกับอีกงานหนึ่งคืองานปรับปรุงงานทะเลาะเบาะแว้งนะครับก็มีอีกขาหนึ่งแล้วกัน
เออ อ่า อืม
ปีครึ่งที่ผ่านมาปกติอ่ะงานสร้างผมมันจะค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
การงานที่มันปรับปรุงงานทะเลาะเบาะแว้งมันก็จะทรงๆอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ปีครึ่งโดยประมาณที่ผ่านมาเนี่ยไองานที่งานสร้างอ่ะเริ่มน้อยลงเริ่มแผ่ว
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไองานทะเลาะเบาะแว้งงานที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างหรือต่างๆเยอะขึ้นแบบเยอะเลยฮะเยอะเยอะเลยนะครับเราเห็นเทรนด์เลยฮะเราก็จ้างทนายมาเพิ่มเลยรู้ว่าเดี๋ยวเทรนด์ต่อไปเนี่ยอีกปีครึ่งสองปีข้างหน้าอีกสามปี
อืม จริงป่ะ
จะมีงานประเภทนี้เยอะเลยฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมความพร้อมรอไว้แล้ว
โอ้โห โอ้โหลงลึกได้ป่ะไอ้ที่บอกเพราะไอ้ซ่อมสร้างปรับปรุงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
เออปรับปรุงเนี่ยเออ
อ่ะ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
ถ้าสมมตินะเมื่อก่อนถ้าเอาเอาเศรษฐกิจธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันไองานพวกนี้มันมีอยู่แล้วเช่น
เออ เออ
ผิดนัดสัญญา
โอเค
ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายเงินงานก็ยังดูธรรมดาธรรมดานะครับแต่พอผ่านมาถึงช่วงเศรษฐกิจแบบมันเริ่มขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มมีความเห็นว่ามันเริ่มทะเลาะกันหนักขึ้นเช่น
อืม
เอ่อ business partner เคยอยู่ด้วยกันมาดีๆเค้กมันเริ่มเล็กลงมันเริ่มอ่ะคุยกันเริ่มไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าเค้กมันเริ่มอยู่กันไม่ได้ก็ต้องมาหาวิธีการในการจัดการเรื่องนี้ก็เริ่มทะเลาะกันแล้วทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เข้าไปช่วยในการปรับในเรื่องนั้นนะหรือในเรื่องเกี่ยวกับลูกหนี้ก็จะเริ่มหนาแน่นขึ้น
อืม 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 โอ้ อืม
นะฮะหลังๆถึงขั้นว่ามีลูกความบางเจ้าเนี่ยเขายกพอร์ตลูกหนี้ให้เรามาบริหารเลย
ฮะ
เออก็คือเขาเป็นแบบเขาไม่ไหวแล้วเหมือนกันก็บอกว่าเดี๋ยวเอาตัดช่วงมาสักสี่สิบเจ้านะ
ครับ
อนุวัฒน์ช่วยไปจัดการให้หน่อย handle ให้หมดเลยแล้วมาส่ง report แล้วกันเขาเขาดูแลไม่ทันแล้ว
<laughs> ให้ทนายดูแลเงี้ยเหรอ
เออเฮ้ย ฝากฝากพอร์ตฝากพอร์ตลูกหนี้ไปช่วยบริหารเลยมาช่วยตามช่วยตามมาให้หน่อยช่วยจัดการให้หน่อย
จริงเหรอ แล้วก็แล้วก็แบ่งแล้วก็แบ่งตัวหนี้ที่ได้มาอะไรกันมันกันแบบนี้
คือจริงๆต้องบอกว่ามันมีบางคนเนี่ยเขาก็ซื้อพอร์ตซื้อพอร์ตมาซื้อพอร์ตลูกหนี้มาไปบริหารถูกไหม
อืมอืมอืม
ก็คือไปตามติดตามทวงหนี้ไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปทำอะไรต่างๆบังคับชำระหนี้อะไรต่างๆกัน
อืม
แต่อันนี้คือเขาบอกเขายังทำอยู่นะแต่เขาบอกว่าตอนนี้พอร์ตเขาใหญ่มากเขาตัดพอร์ตบางส่วนแล้วบอกว่าฝากเราดูแลเลยช่วยไปติดตามช่วยไปคุยทำยังไงเขาประนอมหนี้กับเราหน่อยหรือช่วยยึดทรัพย์หรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อืม ปรับโครงสร้างได้ไหม นี่คล้ายๆมาตรการล่าสุดของแบงก์ชาติเลยนะซื้อหนี้ซื้อ
ที่ซื้อหนี้
ซื้อหนี้ซื้อสิน
หนี้แสนหนึ่งเนี่ย
อืม
ใช่ถูก
เฮ้ย
ก็จะเนี่ยผมผมมาก่อนการแล้ว
เฮ้ย กูถูกกูถูกคนแล้วกูถูกคนแล้ว
ผมบอกเลยนะ คนนี้ตัว secret
เฮ้ย
อืม
แต่มันเยอะขึ้นจริงเยอะขึ้นจริง
ใช่เยอะเยอะเห็นเห็นเลยฮะว่ามันเยอะขึ้น